เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลุ้นกันครับ โอ้
เด้อ อย่าเด้อ
เลือดตัวเขาเนี่ย เขามาต่ำกว่านี้นะ
เล่นเรา
เป็นกระไดด็อกเตอร์
เป็นไงด็อกเตอร์
ครับ เรามาติดตามชมกันนะครับ
ว่าจะได้ลงไปปลดหรือเปล่า
โอ้ ตึกๆ อยู่เลย
หุย ตอด ตอด ตอดขนาด
บ่ ตึก เอ้ย มันต่ออยู่ข้างใน มันติดต่อ
พุ้นน่ะ เสียงปัดปัดปัดพุ้นน่ะ
ขาด แหขาด
เสียงแหคอไหม้บ่
มาเล่นกันว่ามีโตบ่
ใกล้แล้วครับ มาลุ้นกันครับ ไปชมใกล้ๆ ครับ
เหี้ยโตมันก็ได้ น่าจะได้อยู่ ขึ้นมาอยู่
มีได้อ้าย
มี
มี บ่ มันมีแต่ใบไม้แหม
เบอร์ มี มี มี
พุ้นน่ะ ไม้ขึ้น
ปลาไหล ปลาไหล
ว่านเทื่อนี่แม่งปลดบ้าน <laughs> ปลดงามใหม่
มีจับ
พูดไพ่
พูด พูด พูด
ไพ่แห
ไพ่จะได้สิไปอยู่ในน้ำ
ไพ่ ไพ่
ฮะ
ไพ่
ไพ่แนวใด
ลอยน้ำเป็นอยู่บ่
บ่เป็น
ไพ่มันขึ้นแสดงว่ามีปลา
ปัดเถอะ มันบ่ได้ มันบ่แม่นไพ่ ไพ่มีปลา ไฟไหม้นี่
ไพ่ใบไม้บ่
ไม้มันเกาะ
เอา หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ
ยังไม่ถึงครึ่งแหเลย
ต้องติดเลยจักตัวหนึ่ง
เอา พนันกันดีกว่า พนันกันดีกว่าวะ
ผมว่ามีนะ
มึงเอาอะไร คู่หรือขี้เอา
ผมว่า
อู้ มีต่อวะ
ตึงเลยวะ
ต่อ
กูเล่นเลขคี่มา ปลาที่ติดขึ้นมาเลขคี่ไป
ก็ขี้ไง
เอาขวดเล็กไป
ผมว่าไม่ติด เอ้า
ขี้นี่คือตัวหนึ่งก็ได้ เอา แม่นบ่
ขวดเล็กนะ มึงเล่นไม่ติด เอา กูเล่นเลขคี่
มา ผมเล่นว่าติดนี่มา มีติดแน่นอนนี่
ติดหยัง
ต่อ
ตัววิทย์แล้ว ตอนนี้วิทย์แล้ว ต่อ
กินง่ายเกิน
นี่อยู่ตัวน้อยๆ
เป็นเงินแล้วบ่ เป็นเงินแล้วบ่
เออ เอา
เอา
อุ้ย นี่ไม่มี เอา มึงว่ามีบ่มี
มี มี
น่า